แปลว่าติดตามจริงๆนะเนี่ย ปะโถ
ดูในทีวีบ่อย ดูบ่อยครับดูบ่อยครับดูบ่อย
ขอบคุณค่ะ แต่ที่นี่มีใครชื่อแต๋วไหมคะ ที่จริงเขาให้หนูเล่นแค่ครึ่งชั่วโมงนะถ้าหนูไม่เกรงใจจะเล่นสัก3 ชั่วโมง <laughs> นานๆทีจะได้เข้าเมืองไงคะ
นอนนี่ก็ได้ครับพี่ว่างครับ
แต๋วจ้า เห็นใจเธอนะแต๋วของพี่ พี่หลงรักแต๋วมานานทุกวันคิดถึงคนดีแต๋วไม่ปราณีพี่บ้างหรือไร แต๋ว ก่อนนี้พี่เคยมีน้องอยู่ไกล เดี๋ยวนี้แต๋วจากไปไกล ทิ้งพี่ให้สองอะไร แต๋วไปอยู่ไหนไม่บอกพี่เลย คนลุกสู้ แบ่งเชิงโต๊ะโคราชค่ะหนูเป็นคนโคราชค่ะ เชิงจิโตะ <laughs> ไม่ได้ดอกเห็นเงินต่างประเทศ เชิงตื่นเต้น อันนี้ แบงค์อะไรนะคะอันนี้ ประเทศไหนนะคะอันนี้ ประเทศไหนนะคะ ดอลลาร์ใช่ไหมคะ พี่จะฝากหนูแลกไหมคะถ้าหนู <laughs> โอ้ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ค่ะ อ๋อแลกกับเพลงใช่ไหมคะ แม่ขอหนูสัก10 เพลงก็ได้แล้วจ่ายเป็นปึ้งทีเดียว <laughs> จะได้ไม่ต้องจ่ายยากนะขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ เมื่อสักครู่ขอเพลงอะไรมานะคะ คนที่โหดีๆเนี่ยเอาตังมาแม็กเดี๋ยวนี้ <laughs> ใครที่อยากจะมอบมาลัยให้หนูอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าไม่ได้มีมาเป็นพวงอย่างเงี้ยก็ไม่เป็นไรนะคะหน้าเวทีเรามีแม็กให้ยืมนะคะ <laughs> เราใจดีค่ะ โอ้ จะเป่า คาถามหารวยดลหัวใจคนสวยให้ มาลง เสน่ห์ทั้งสาวใหญ่สาวเล็ก ทั้งนางเอกลิเก ทั้งแม่ค้า หาเปร่ ทั้งที่อยู่โรงงาน ฝั่งทางนี้จะมีสักเพลงสองเพลง หากมีเวลามาเยี่ยมบ้านนาบ้างนะพี่นะ อย่ามัวไปเหอะแสงไฟในเมืองมั่งคั่ง อย่ามัวไปจ้องติดนักร้องคนดัง ทุ่มเงินเป็นตัง แล้วก็ยังไม่ได้ ตัว ตั้งแต่เป็นสาวเต็มกายหาผู้ชายถูกใจไม่มี เมื่อคืนฝันดีนาตบฝันฝันว่าพบผู้ชายยอดดี พาไปเที่ยวดูหนัง พาไปนั่งขาย วี โห หันมาพึบเลย คิดอะไรกันอะ ฝั่งข้างหลังนี่ชอบนะชอบหวีใช่ไหมคะชอบหวีโอ้ชอบ
ให้จบเลยครับให้จบเลยให้จบเลย
ฮะ
ให้จบเลย
แล้วพาไปเที่ยวชมสวนเด็ดดอกลำดวนส่งให้ด้วยสี เสียบหูให้ตั้งหลายหนนะเสียบหล่นเสียบหล่นตั้ง5-6 ที ตกใจตื่นตอนตีสี่ แม่ เสียดายจังเฮ้อ เหนื่อย ฮะ พี่กลับบ้านกับหนูไปแล้วเดี๋ยวหนูจะไปเที่ยวร้อน โหขอดีจริงๆอ๋อมีเพลงอยากฟังเพลงอะไรอีกไหมคะ โอ้นี่ก็ยกขึ้นด้วยนะ ขอไม่หยุดเลยอะ อายุ15เลยมาเป็นสาวลำวงมาใส่กระโปรงแวบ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 มีเพลงอะไรอีกไหมคะ พักเราดูหนูเริ่มเหลือ ขอดูเยอะหนูก็เหลือทีละนิดทีละนิดทีละนิดแล้วนะ ฮะ อะไร ยังไม่เก็บไปอีกนะคนเนี้ย อะไรนะคะ มีฝั่งทางนี้ นี่ เดี๋ยว ถ้าหนูร้องเสร็จแล้วอะ มานั่งตรงนี้หนูจะได้ร้อง อะไรนะคะ อ๋อผลงาน อ๋อ ต่อไปนี้จะเล่าถึงอาหารอร่อยคือส้มตำกินบ่อยๆรสชาติแซ่บดีวิธีทำก็ง่ายจะบอกได้ต่อไปนี้ มันเป็นวิธี วิเศษเหลือหลายไปซื้อมะละกอลูกพอเหมาะเหมาะสับสับเฉาะเฉาะ ไม่ต้องมากมายตามพริกกับกระเทียมยอดเยี่ยมกลิ่นไอมะนาวน้ำปลาน้ำตาลทรายน้ำตาลปี๊บผามี ขอบคุณค่ะกลัวไม่เห็น พอแล้วนะ ก็ทำหน้าที่อย่างสุดความสามารถนะคะก็หวังอย่างยิ่งว่าทุกท่านจะได้รับความสุขกลับไปนะคะแล้วก็ฝาก อีกครั้งนะคะหนูชื่อมาริสาชุบขุนทดนะคะหรือว่านัทไมทองคำนะคะก็เติบโตมาจากรายการไมทองคำนะคะก็ประกวดซีซั่นที่2นะคะเจ้าของผลงานเพลงนางฟ้าตาน้ำผึ้งนะคะเป็นซิงเกิลแรกในชีวิตหนูนะคะ ก็ขอฝากค่ะฝากตัวหนูเองนี่แหละแล้วก็ฝากทุกๆผลงานเพลงนะคะนางฟ้าตาน้ำผึ้งฝันว่ามีแฟนใจดื้อคนขั้นเวลานะคะฝากทุกท่านช่วยติดตามด้วยนะคะแล้วก็ ถ้าท่านเห็นหนูไปอยู่ในห้องน้ำเนี่ยไม่ต้องสงสัยว่าหนูเป็นผู้หญิงหรือเป็นผู้ชายนะคะทุกวันนี้ใช้ชีวิตลำบากลำบาก ไอผมเราก็เป็นอย่างนี้ไงคะเวลาแล้วหนูก็แต่งตัวอย่างเงี้ยเวลาเข้าห้องน้ำอ่ะพักหลังนี่เวลาเข้าห้องน้ำนี่เงียบไม่ได้นะคะ ถ้าเงียบนี่คนสงสัยทันทีเลยหนู <laughs> เข้าห้องน้ำทีก็ต้องแบบแกล้งทำเพลงไปบ้างแกล้งพูดไปบ้างนะคะเขาจะได้ไม่ตกใจว่าเราเป็นผู้หญิงหรือเป็นผู้ชายนะคะก็ โหชอบใจค่ะก็ฝากไว้ด้วยนะคะมีโอกาสก็อยากจะมารับใช้ทุกท่านอีกนะคะก็อยากร้องเพลงให้กับทุกท่านได้รับฟังนะคะก็วันนี้ถ้าคำพูดคำจาไหนที่ไม่เหมาะสมต้องขอกราบอภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะอยากให้ทุกท่านอารมณ์ดีอยากให้ทุกท่านมีความสุขกลับไปบ้านนะคะก็ขอฝากหนูไว้ในอ้อมอกอ้อมใจทุกท่านด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ คุณนัทมาลิสาหรือว่าคุณนัทไมทอง